สวัสดีครับผม มื้อนี้จน จนค่ำ <laughs> มื้อนี้จนค่ำจนค่ำจนแนง โอ้บ่ทันได้หยังอยู่มื้อนี้ คลิปเคิบก็บ่ได้ถ่าย คิดหยังบ่ออกคิดพอ นั่นน่ะมา คิดอะไรไม่ออกคิดถึงแต่ลูกสาว อืม เออมาเฮ็ดน้ำตกอีหลานะ อีหลาอยู่ก็บ่ได้มีเวลาเฮ็ด เออ ต้นอ้ออยู่ก็ไม่มีเวลาทำนี่น้ำตกข่อย เออ พ่อต้นอ้ออยู่บ่อยู่ มาเฮ็ดจักสิเฮ็ดให้ผู้ใดเบิ่งให้เฮ็ดให้ผู้ใดเล่นบัดทีนี้ อืม <laughs> เงือดหัวเจ้าของ คิดนำลูกสาวว่าหยังดอก ข่อยคิดพ่อหน้าลูกสาวนะอีหลานคือสิดีใจเนาะ อืม อีหลานคือสิดีใจเนาะพ่อเฮ็ดน้ำตกให้เนาะนะ คิดพ่อหน้าลูกสาว เอ้ย เป็นหยัง นะครับผม ไม่หรอกมันต้องทำใหม่ไง ที่ผมไม่ทำคราวก่อนนี้ก็เพราะว่า มันต้องทำใหม่อืมต้องเทปูนใหม่ก็ได้ไปซื้อมื้อนี้ก็ได้ไปซื้อปูน คือถ้าเฮ็ดงานเนี่ยก็ ถ้าทำนั่นทำนี่ก็ไม่มีเวลา ใช้เวลาอยู่กับลูกสาวลูกสาวก็จะอยู่คนเดียว พ่อทำงานลูกสาวก็อยู่คนเดียวอะไรเงี้ย กลัวนางเหงา ไม่ใช่อะไรหรอก อืม เพราะว่าอยู่นี่อยู่ท้องไร่ท้องนาอยู่ทุ่งนา เด็กเนาะเขาก็ต้องการเพื่อน อืมเด็กหน่อยเขาบ่ฮู้ดอกว่า พ่อก็ต้อง เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เด็กหน่อยเขาเจ้าก็สิแค่แบบ ต้องการหมู่จังซี่ล่ะ เขาก็ได้เนี่ย เด็กเขาต้องการเพื่อนเราก็ต้องให้เวลา ให้เวลากับเขา เขาสิเอาแต่เฮ็ดงานก็บ่ได้ บัดนี้นั่งไปแล้วพ่อก็หาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตัวบัดทีนี้ อืม นั่งไปแล้วพ่อก็สิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
ปลาปูคือบ่ลง
ฮะ
ปลา
ป่าบ่ลง
เขาเรียนในปลาเขาเนี่ย
เออมันย่อเย้ยเจ้าอยู่
มันลงกลางคืนน้ำน้ำ
สิลงขึ้น
น้ำไม่ไหล
อืมลงขึ้นพุ่นละ
น้ำบ่ได้ขอน
อืม
ก็น้ำขอนลงไป
น้ำขอนลงน้ำหน่อยพุ่นละค่อยสิลง เดี๋ยวมาแรงสิไปย่างเลาะอยู่
โอ้ใส่ได้จะหมกพอเดียวแรงเลย
เอาก็ไปไล่มันตัว
หมกโอ้ยอะไรไหนเนี่ยเขาป้าเขาเลยมันจะลง
ลงไล่ลงไล่ในปลาเขาเลย
มันก็ควรยังคานมาเสือซ่องอยู่ปากซอกทำคือมึงยังเรียนเขาป้าเขา
อืม ก็ไปดักมันตัวเนาะ
น้ำไหลไม่เคยแห้งเนาะ
เมื่อยเติบอยู่ เมื่อกี้บ่ได้ถ่าย ลืมถ่าย ฮ่า ไง โอ้ยเมื่อยดิพี่น้องเอ้ย เมื่อย ไม่ยังเนาะไม่ยังน่ะเนาะ ไม่ยัง
มา ย่างมือกูก็หอก็ย่างมานี่ละ
มายัง
มาเรียนนี่ละ
ปิดประตูลัดแล้วเด้
ฮะ
ปิดประตูลัดแล้วบ่ให้เขาเฮือนแล้วเนี่ย
ฮะ
ปิดประตูลัดแล้วเนี่ย
ปิดไล่กูก็เข้าพ่อ
ว้ายสิเถียงเขาอยู่ นี่ครับผม แล้วยังสิเถียงเขาอยู่เด้ ไม่ใหญ่ ยังดีที่ได้เริ่มต้นกะ เอาน้ำล้างเมื่อกี้ นะครับตักน้ำออกก่อน ล้างฝุ่น ต้องเอาน้ำ คือคอยเจียน อันนี้นะ คือแบบว่า เรา ต้องล้างน้ำก่อนให้มันเปียกก่อนนะครับปูนมันถึงจะจับกัน ครับ บ่ได้ว่า ห้วย เสียนนั่นอยู่ สิเทปูนแล้วเอาน้ำใส่ยังเหรอ บ่ล่ะครับผม เอาน้ำล้างก่อนให้ปูนมันจับกัน นะครับผม ปูนมันต้องเปียกครับมันค่อยจะจับกันนะ ปูนมันต้องเปียกมันจะจับกัน แค่ตอนนี้ นาเขาเปียกแล้ว ไม่หย่อยยางไม่เอาไม่หย่อยกันเลย ดื้อย่างไปย่างมา เมื่อนี้ซ้อมน้ำตกนี่ละ บ่เห็นหยังหรอกซ้อมน้ำตกอยู่นี่ละ ยางมากเกือบกับบ่ใส่ อีก
กูกินใส่พวกนี้
อู้
พัฒนาสิฮะ
บ่สนะสิหามาให้ เฮ็ดทีมหน้าทีมหลัง
กูเป็นบ้ากูเป็นบ้าเออเป็นบ้าแล้วเป็นบ้าตัวเกือบไปใจไปใจทีมหันเนาะ
เป็นบ้าหรอบ่ เออ ยางมาหยังหลานเมื่อเหรอ
เอาเมียละติ
ว้ายเขาก็เมื่อแล้วเนาะ
เอากูมาเล่นน้ำพรกันเพราะได้ติ
ฮะ ไม่ได้น้ำพรบ่
เออ
มีหยังให้เล่น ไปปุ่นผสมปูนให้ไป
บ่สม
โอ้ยไปนั่นละมามาเล่นมาเฮ็ดซอย